มาอีกแล้วพี่น้อง ตะวันปันอาชีพ มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งกับอาชีพง่ายๆ เนาะครับ ที่เฮาสามารถเฮ็ดได้กันทุกครอบครัวเด้อครับเด้อ นั่นก็คือการนำเฟียงเนาะครับ เอามาเฮ็ดเห็ดเป็นอาหารนะครับ มาเฮ็ดเห็ดไว้กินในครัวเรือนก็ได้เนาะครับ หรือสิต่อยอดไปเฮ็ดเป็นสินค้าขายก็ได้เด้อครับเด้อ มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องไปเฮ็ดแบบง่ายๆ เนาะครับ แบบบ้านๆ เลยเนาะครับ เป็นการเฮ็ดเห็ดนางฟ้าภูฐานเนาะครับ จากเฟียงธรรมชาติบ้านเฮาเนาะครับ หวังว่าพี่น้องคงสิได้ความรู้บ่น้อยก็หลายจากการเฮ็ดเห็ดในครั้งนี้เนาะครับ ไปครับพี่น้อง คันพร้อมแล้วก็ไปรับชมรับฟังนำกันเนาะครับ ขอเชิญพี่น้องไปรับชมครับผม ขั้นตอนแรกเนาะครับ เฮาก็เอาเฟียงที่แช่น้ำไว้หนึ่งคืนเนาะครับ เอามาผสมกับฮำเด้อครับเด้อ เฟียงก้อนหนึ่งเนาะครับ ใส่ฮำอยู่ 2 กิโลเนาะครับ ฮำสิเป็นฮำอ่อนก็ได้ สิเป็นฮำบ้านก็ได้เนาะครับ เอามาคลุกเคล้าผสมกันเนาะครับ การผสมก็เฮาสิเกลี่ยเป็นบางๆ แล้วก็โรยเทื่อเดียวก็ได้เนาะครับ สำหรับผมสิใช้วิธีการโรยเป็นชั้นๆ ไปเด้อครับเด้อ เพื่อให้ฮำทั่วถึงเนาะครับ ค่อยเฮ็ดไปเป็นชั้นๆ ไปเรื่อยๆ เนาะครับ โรยฮำละเอียดแล้วก็ผสมคลุกเคล้าไปเรื่อยๆ นะครับ หลังจากผสมเฟืองคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วนะครับ เฮาก็สิทำการอัดก้อนเนาะครับ ก่อนอัดก้อนเฮาต้องล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์เนาะครับ ล้างจากฝ่ามือจนสุดขึ้นไปอยู่ถึงแขนพุ้นเด้อครับเด้อ เพื่อทำความสะอาดเนาะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญเนาะครับ ถ้าสกปรกก็สิเกิดราเด้อครับเด้อ ต้องพิถีพิถันในการอัดเนาะครับ ก่อนสิอัดเนาะครับ ก่อนสิอัดชั้นแรกเฮาก็สิเทเชื้อใส่ก้นถุงก่อนเด้อครับเด้อ หลังจากนั้นก็นำเฟียงมาอัดเนาะครับ เข้าไปชั้นแรกเนาะครับ ให้มีความหนาอยู่ประมาณ 2 ฝ่ามือเนาะครับ ความหนาอยู่ 2 ฝ่ามือเนาะครับ หลังจากเฮาอัดได้ที่แล้ว เฮาก็โรยเชื้อเนาะครับ การโรยเชื้อชั้นแรกนี่ก็เป็นการโรยนำรอบข้างนะครับเด้อ ต้องโรยเต็มเนาะครับ โรยรอบข้างเนาะครับ หลังจากนั้นก็เอาชั้นที่สองต่อเนาะครับ ที่สองแล้วก็เอาเชื้อมาโรยเนาะครับ เฮ็ดแบบชั้นแรกเนาะครับ โดยการโรยรอบๆด้านข้างเนาะครับ ต่อไปก็อัดชั้นที่สามนะครับเด้อ เฮาสิอัดไปเรื่อยๆเนาะครับ จนเต็มถุงเนาะครับ แต่ละชั้นนี่มีความหนาอยู่ 2 ฝ่ามือเนาะครับ แล้วก็โรยเชื้อรอบๆเนาะครับ ชั้นสุดท้ายนะครับ เฮาก็โรยเชื้อเห็ดให้เต็มหน้าเด้อครับเด้อ แล้วก็รวบปากถุงมัดเนาะครับ หลังจากที่เฮาอัดก้อนเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เฮาก็ต้องเจาะรูเพื่อให้มันมีอากาศเข้าไป เชื้อเห็ดได้มีอากาศเด้อครับเด้อ ของผมใส่ธรรมชาติล้วนๆ เนาะครับ อยู่ท่งอยู่ท่าเนาะครับ เข็มบ่มี ตัวนี้เป็นหนามหมากหูดหวานเด้อครับเด้อ ก็ใส่ได้คือกันเนาะครับ ขอให้มันเป็นแหลมๆ คมๆ ก่อนอื่นผมก็สิฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์เนาะครับ แอลกอฮอล์ผมกับหมู่สเปรย์พ่นหมดเนาะครับ ก็เลยเป็นเหลือแต่หมู่ข้น เข้มข้นนะครับ ฆ่าเชื้อแล้วเราก็แทงไล่ เพื่อให้มันมีอากาศเนาะครับ เอาแทงไล่ไปเลยเด้อพี่น้อง ให้มันมีอากาศ ตัวนี้เป็นการเฮ็ดก้อนเห็ดยักษ์เนาะครับ ซึ่งพี่น้องเพิ่นขอมา ว่าให้เฮ็ดก้อนเห็ดให้เบิ่งแหน่นะ ก้อนใหญ่ๆ ขี้คร้านเฮ็ด เฮ็ดก้อนน้อยมันเฮ็ดดูเทื่อ ตัวนี้เฟียงก้อนหนึ่งเนาะครับ ผมใส่เฟียงก้อนหนึ่ง ก็สิได้เห็ดอยู่แค่สองก้อนเนาะครับ เชื้อเห็ดนี่ใส่ก้อนละขวดเลยเด้อครับเด้อ เชื้อเห็ดนางฟ้าเนาะครับ ผมใส่ก้อนละขวดนะครับ หมดพอดี เป็นการทดลองให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ ปกติก็สิใส่รุ่นประมาณสูงสุดก็ 5 กิโลเนาะครับ ถุงนี้เป็นถุงที่ซื้อมาใส่งานเนาะครับ ใส่งานต่างหากเนาะครับ พอดีกับมันมีอยู่ในบ้านก็เลยเอามาใส่เนาะครับ เอาก็เจาะๆ ไปเพื่อให้มันมีอากาศเนาะครับ นะครับ นี่ครับ ตัวเหลือนิดหน่อย ตัวนี้เป็นปกติก็สิถุงบ่เกินนี่เนาะครับ ครับ ก็จั่งใดก็ฝากติดตามเนาะครับ มาลุ้นซอยกันเด้อครับเด้อ ว่าซุปเปอร์ก้อนเห็ดนี่นะครับ มันสิได้ผลผลิตจั่งคือคิดบ่เนาะครับเนาะ หมู่เพิ่นว่าเฮ็ดลองเบิ่ง บ่อยากเฮ็ดหลายก้อน เฮ็ดน้อยๆ ก้อนเนาะครับ อาศัยว่าเก็บได้เทื่อละหลาย ได้เทื่อละแกงเลยเนาะครับ นี่ก็เป็นการใช้วัสดุเหลือใช้จากท้องไร่ท้องนาเฮานะครับ เป็นเฟียง ในการผสมก็มีแค่ฮำเนาะครับ ก็ขอฝากติดตามตะวันปันอาชีพเด้อครับเด้อ มาลุ้นซอยกัน EP หน้าผมสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งถึงขั้นตอนการเดินเชื้อ ขั้นตอนการเปิดดอกเนาะครับ ว่าเฮาสิได้ผลส่ำใด ลุ้นซอยกันเนาะครับเนาะ สวัสดีครับผม